เรากลัวการแบบ ไม่ถูกยอมรับมากๆอะไรอย่างงี้มากกว่า อย่างที่พูดไปข้างต้นเลยรู้สึกโชคดีมากที่เกิดมาอยู่ในครอบครัวนี้จริงๆ ครับ สวัสดีครับ ชื่อซูกัส ปิยรัช ชวรงค์ครับผม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกำลังเป็นอีกคนหนึ่งใน member ของวง HENT นั่นเองครับ HENT ในความหมายของกันก็คือ คนที่มารวมกัน ห้า คนครับ วงที่มารวมกัน ห้า คนเนี่ย แล้วก็ จะก้าวไปเพื่อพัฒนาวงการ T-pop ให้มันมีสีสันที่ใหม่ขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมองวงการ T-pop ได้ไกลมากขึ้นครับ ก็ถ้าเกิดแต่ก่อนที่เคยจะทำมาเนี่ยก็ทำเยอะมาก เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีความฝันตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็คือออดิชั่นค่ายไทยเกาหลี มีผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง อาจจะผ่านน้อยหน่อย แต่ว่าก็ยังดีที่ได้ผ่านบ้างครับ แล้วก็หลังจากเข้ามหาลัยก็ส่วนใหญ่จะไปเน้นเรื่องการแสดงได้เล่นซีรีส์บ้าง อาจจะไม่ได้เป็นตัว main แต่แบบก็พอมีบทบาทบ้าง อาจจะคุ้นหน้าค่าตากันบ้าง หรืออาจจะไม่เคยเห็นเลยก็มีเหมือนกันครับ ถ้าไอดอลที่เราชอบแบบ ติดตามเนี่ยน่าจะเป็นคังแดเนียลครับวันวันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจะเป็นไอดอลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นเหมือนเขาเนี่ยน่าจะต้องเป็น Girl Generation เลย เพราะว่าตอนนั้นอะชอบมาก ก็เลยไปออกค่ายเกาหลีทีนึง ทีนี้ก็บอกว่าคือด้วยความที่ตอนนั้นเด็กมากไม่รู้ว่าการมีค่ายคืออะไร เพราะเราดูแค่แบบช่องรายการโทรทัศน์ตอนเด็กๆที่เขาแบบจะมีเพลงเปิดไปเรื่อยๆแบบเปิดเกาหลีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้อยากไปออบ้าง พอไปออก็ไม่รู้เรื่องเลยก็แค่พูดว่าอยากไปเกาหลีเพราะอยากเป็นเหมือน Girl Generation แต่เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าความจริงมันคนละค่ายกัน ก็เลยทำให้อาจจะไม่ติดตรงนั้นด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแต่หลังจากนั้นก็ไปออถูกค่ายแบบเวลาไปค่ายไหนก็จะบอกเออเราติดตามวงนี้อยู่นะอะไรอย่างงี้แต่ถ้าเกิดอยากทำให้เป็นไอดอลจริงๆก็ติดตาม Girl Generation มาก่อนครับ ถ้าต้องตอบจริงๆการว่าแรงบันดาลใจมันคือ ตัวของเราเองมากกว่า ด้วยความที่ว่า เราเวลาเราจะเลือกทำอะไรเนี่ยอย่างแรกมันคือต้องเป็นตัวเราในการที่เราจะต้องตัดสินใจ คนอื่นที่เราไปสอบถามหรือแบบขอกำลังใจจากเขาเนี่ยมันคือ สิ่งหนึ่งที่ช่วย support เรามากกว่า แต่การที่เราจะลงมือทำมันเริ่มจากตัวเรา แรงบันดาลใจมันเลยสร้างมาได้เนี่ยขึ้นจากเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีในการที่จะผลักดันตัวเองไปมากกว่าครับ เอาจริง สิ่งที่กลัวเลยคือ เรากลัวการแบบ ไม่ถูกยอมรับมากๆอะไรอย่างงี้มากกว่า สมัยก่อนเป็นคนแบบพูดไม่ค่อยคิดเลยแบบพูดไม่ค่อยคิดจริงๆแบบไม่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 รู้สึกว่าคำพูดของเรามันทำให้คนอื่นรู้สึกยังไงบ้างด้วยความที่ว่ามัธยมเนี่ยเรามีเพื่อนอีกแก๊งหนึ่งที่เวลาเราพูดเนี่ยเขาจะรู้หมดว่ามันเป็นการแซวหรือเรารับได้ในสิ่งที่เราพูดกันอะไรเงี้ยครับจนถึงตอนนี้เนี่ยการแก้ไขของตัวเองก็คือ คิดก่อนพูด มากขึ้นค่อยๆพูดค่อยๆคิดหน่อยคิดก่อนพูดเยอะๆอะไรอย่างงี้แก้อย่างงี้มากกว่า ใช่ ตั้งเป้าหมายเป็นแค่ว่าถ้าตอนนี้เลยเป็นแค่เล็กๆเลยว่า เป็นที่ยอมรับของคนในสังคมไทยพอว่าโอเคเราคือหนึ่งในคนที่เป็น T-pop เหมือนกันเป็นคนที่พยายามขับเคลื่อนวงการ T-pop เหมือนกันเป็นหนึ่งในวงที่ก็เหมือน ทั่วๆไปที่ทุกคนได้ติดตามหรือ หลงรักในเสียงเพลงของวงนั้นๆเราก็แค่อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยทำให้ T-pop มันพัฒนาไปก็มองว่าห้าปีข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นวงเราเองหรือวงคนอื่นเองเนี่ย ได้ไปไกลมากๆมีคอนเสิร์ตร่วมกันเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกเพลงอาจจะขึ้นบิลบอร์ดอะไรอย่างนี้เหมือนที่หลายๆประเทศเขาได้ขึ้นกันอย่างเงี้ยครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าการพูดกับทุกคนตลอดพูดกับทุกคนเสมอเสมอเลยจริงๆว่าการเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่โชคโชคดีมากๆในการที่ พ่อกับแม่เนี่ยยอมรับได้พี่สาวเนี่ยค่อนข้าง support ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไม่รู้สึกขาดหรือรู้สึกว่าโดนถูกกดขี่ในการเป็น LGBTQ เลยแม้กระทั่งเพื่อนเพื่อนเองก็ตามแบบการไม่เคยแบบโดนเพื่อนที่เป็นมัธยมประถมล้อเลยว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันตุ๊ดนะกระเทยนะไม่เคยโดนเลยแบบเพื่อนทุกคนแบบเหมือนเข้าใจไปโดยปริยายว่าเออเราก็คือซูกัสก็คือจะไม่เคยโดนล้อในตอนเด็กเลยก็เลยรู้สึกว่าพูดมาเสมอว่าโชคดีมากๆใช่ทั้งครอบครัวแล้วก็เพื่อนด้วย รู้สึกดีมากดีแบบมากๆมากๆมากๆรู้สึกแบบนี่มันคือสิ่งที่เป็นก้าวหนึ่งในการที่เรารู้สึกว่าคนเริ่มให้ความสนใจและก็เป็นที่ยอมรับของคนมากขึ้นเพราะว่าถามว่ากังวลไหมตอนก่อนจะปล่อยภาพหรือปล่อยข่าวว่ากำลังจะเดบิวต์ว่ากังวลว่าแบบ ทุกคนจะชอบเราไหมเราจะพอเป็นหนึ่งในนั้นได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่มันใหม่มากๆพอกระแสตอบรับค่อนข้างดีทั้งในไทยแล้วก็ทั้งในต่างประเทศก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันเป็นก้าวหนึ่งที่เราผ่านมาได้แล้วก็เลยรู้สึกดีใจมาก รู้สึกว่าเป็น energy มากกว่าเป็นคนแบบ เหนื่อยง่ายก็จริงแต่ว่าเป็นคน boost ไวมากแบบมากๆเป็นคน energy ล้นเหลือมากแต่ว่าช่วงนี้อาจจะ drop หน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าต้องพยายามรักษาสมดุล energy <laughs> ใช่ไหมต้องพยายามรักษาเพื่อให้มันแบบไม่ดูล้นเกินไปแล้วก็ไม่ดู drop เกินไปครับก็กำลังปรับอยู่ คุณแม่ ก็ รู้สึกว่าโชคดีมากแบบอยากขอบคุณมากๆที่ว่า ได้เกิดเป็นลูกของแม่คนนี้อะไรอย่างงี้เพราะว่า คือแม่พยายามที่จะพูดว่าแบบเออไม่ไม่นู่นไม่นี่นะไม่นี่นี่นี่นะแต่ผมแบบปากพูดอีกอย่างแต่แบบการกระทำเขาแบบอีกอย่างไปเลยอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่า โอเค รู้สึกโชคดีมากๆไม่ว่าจะเป็นแม่หรือพ่อก็ตามหรือพี่สาวก็ตามก็เลยรู้สึกว่า อย่างที่พูดไปข้างต้นเลยรู้สึกโชคดีมากที่เกิดมาอยู่ในครอบครัวนี้จริงๆโชคดีมาก <laughs> สิ่งที่อยากฝากเลยคืออยากให้ฝากอยากฝากให้ทุกคนแบบช่วยติดตามจริงๆแบบพยายามมากมันคือฝันของเด็กคนนึงเลยไม่อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งแบบตัดสิน จากนู่นจากนี่จากนั่นอยากให้แบบลองมาฟังลองมาใช้ชีวิตด้วยกันลองมา ศึกษากันดีกว่าเรียกว่าศึกษากันไปเรื่อยๆก้าวกันไปคนละก้าวแบบค่อยๆติดตามกันไปอยากให้แบบ เราเติบโตไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการเพื่อนในวงหรือวงการ T-Pop ก็ตามอยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆค่อยๆเรียกว่าค่อยๆผลักดันกันไปเพราะว่ามันมีทั้งสิ่งที่เราต้องลองผิดและลองถูกในเวลาเดียวกันเพราะว่ามันไม่มีใครที่ไม่สามารถที่จะถูกต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือผิดพลาดตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยๆกัน แบบเกาแล้วกันเรียกว่าเกาวงของ HENT ด้วยวงการบันเทิงไทยด้วยเนี่ยค่อยๆผลักดันไปเรื่อยๆครับ ใช่สิ่งที่อยากฝากแฟนคลับไม่ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนคลับ HENT อย่างเดียวด้วยแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไปด้วยครับ